วันอาสาฬหบูชา คือวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำ เดือน แปด เป็นวันที่มีความสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนา ย้อนกลับไปเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีก่อน พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาเป็นครั้งแรก แก่พระปัญจวัคคีย์ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสี ประเทศอินเดีย พระองค์ตรัสแสดงธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นการเปิดโลกแห่งธรรมครั้งแรก โดยมีหลักธรรมสำคัญ คือ อริยสัจสี่ ซึ่งได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค เมื่อจบการแสดงธรรม ท่านโกณฑัญญะ รู้แจ้งเห็นธรรม กลายเป็นพระโสดาบันองค์แรกของโลก ท่านโกณฑัญญะจึงขอบวช และกลายเป็นพระสงฆ์องค์แรกในพระพุทธศาสนา นับเป็นจุดเริ่มต้นของพระรัตนตรัยที่ครบองค์สาม คำว่าอาสาฬหบูชา มาจากคำว่า อาสาฬหะ แปลว่าแปด และบูชา จึงหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือนแปด ในวันอาสาฬหบูชา ชาวพุทธนิยมทำบุญ ตักบาตร รักษาศีล ฟังพระธรรมเทศนา เวียนเทียน และปฏิบัติธรรม วันอาสาฬหบูชา คือวันแห่งการระลึกถึงคุณของพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ เป็นโอกาสดีให้เราหันหลังกลับมาสำรวจใจ ละบาป ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อความสุขที่แท้จริง